สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มชาแม่ยิ้ม ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะมีชานมชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่ะ รสชาตินะคะหอมหวานค่ะ สามารถเก็บได้ 4-5 วันนะคะ ถ้าไม่แช่ตู้เย็น ถ้าแช่ตู้เย็นก็สามารถเก็บได้ 7-14 วันค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 25 บาทเท่านั้นค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เราก็จะมีเป็นเพจ Facebook ค่ะ แล้วก็ขายที่วิทยาลัยภาคตะวันออก VTech นะคะ สามารถรับนัดรับได้ที่พานทองนาป่าหนองไม้แดงค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ปกติขวดละ 25 บาท เมื่อซื้อ 3 ขวดในราคา 70 บาทค่ะ
แรงบันดาลใจนะคะก็คือกลุ่มของเรานะคะ เป็นกลุ่มที่ชื่นชอบการดื่มชานะคะ เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็มีอากาศอบอ้าวมากนะคะ ชาเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ที่เอาไว้ดื่มเวลาอากาศร้อนแก้ กระหายได้นะคะ ชาของเรานะคะมีความหอมหวานอร่อยมันนะคะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ เราจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะในส่วนของเรานะคะจุดแข็งก็คือ รสชาติหอมหวานมันอร่อยค่ะมีการกระจายสินค้าที่ทั่วถึงค่ะจุดอ่อนนะคะแบรนด์หรือชื่อร้านยังไม่เป็นที่รู้จักค่ะสินค้าไม่มีความแตกต่างจากตลาดเพราะไม่ได้เป็นสินค้าสำหรับรักสุขภาพค่ะ
ค่ะในส่วนของโอกาสนะคะหากได้ทำการโปรโมทอย่างดีนะคะก็จะทำให้มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะในส่วนของอุปสรรคนะคะก็มีร้านชานมเป็นจำนวนมากนะคะให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะแล้วก็การขายตัดราคาด้วยค่ะ
ทางกลุ่มเรานะคะก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ